โอเคไม่ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่รายการ Power Shark Gamer ที วี ครับ วันนี้จะมาโปรโมทสมาครับนะครับ
ครับ
ก็นี่เป็นเธอนะครับ เป็น เป็นโอเวอร์นะครับ
ครับ ก็ผมคุณริวเกมเมอร์นะครับ เป็นแอดในเซิร์ฟนี้ครับ
ครับ แล้วก็จะมา
ไปดู shop กันก่อนเลย
โอเค
ก็
นี่ก็จะเป็นเอ่อของฟรีครับ
ครับ
นี่ครับกดเข้าไปก็จะมีของให้
ก็ Golden Apple Iron ดาบดาบเหล็กแล้วก็ ชุดโซ่ต่างๆนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ เอ่อเซลล์ครับ มา คือเวลาหาเงินก็จะมาหาตรงนี้ครับ เอาของมาแลกครับ ก็จะได้เงิน
ก็ไป เอาไปเอาของที่ที่ตรง warp ครับ มันจะมี warp หาของอยู่ครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น shop นะครับ มี ของ ไว้ซื้อได้ครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นพวก เออหน้ากากครับ แล้วก็ไม้ เออของไว้สร้างบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ เออ
ครับ
แอปเปิลนะครับ แอปเปิลทอง เอออันนี้ก็จะเป็น เออ
เอฟ พี ฟรีครับ กดเข้าไปตรงป้ายครับ
อันนี้ โอเคกดเข้าไปก็จะได้ เยอะมากครับ
เอฟ พี
อันนี้เป็นขนมปังครับ แล้วก็สเต็กเนื้อไก่ เนื้อไก่ทอด แล้วก็แอปเปิลธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกของไว้ปลูกครับ ทำนากันนะครับก็
ครับ
เบ็ดตกปลา เอ่อ ฟักทองครับ ไว้ใส่ได้
อ่า
แล้วก็พวก
ครับ
เมล็ดพันธุ์ต่างๆ อันนี้เป็นพวกแร่ครับ มี แร่ทั่วไปครับ ก็มีโต๊ะ enchant ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย
ครับ คุณจะไปดูตรงไหนต่อครับ
ก็ เออ เอากดแล้วกัน
อ่าครับ โอเค
เออกดก็กดของแอดมินครับ ห้ามให้ โอ พี มั่วครับ ก็ โอ พี ครับ นี่ครับ
ครับ
ห้ามเล่น ที เอ็น ที ด้วยครับ อ่า ก็เป็นกฎของ เอ่อ คนธรรมดาครับ ก็คือนี่ ห้ามเกรียน ห้ามเตะ แล้วก็ห้ามแบน ไอ พี ครับ
ครับ
ห้ามด่าแอดครับ แล้วก็เตะสามครั้งครับ แล้วก็แบนเลย ห้ามขอยศครับ แล้วก็เตะสามครั้งครับ แล้วมากกว่านั้นก็แบนครับ ก็ห้ามขอ โอพี
ครับ
ครับ ก็คือเตะสามครั้งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกันหมดเลยครับ นี่ก็เหมือนกันครับ แล้วขอปิด
ครับ
ปิดแชทก่อน มันบัง
ครับ มันบังครับต้องปิดแชท
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป
ต่อไป
เออ
ต่อเลยครับ
เออวาร์ปแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่า วาร์ปก็จะมี เออ มากมายครับ อันแรกก็เป็น สร้างบ้านของแอด
ของโซนของแอดมิน
ใช่ครับใช่ครับ
แอดมินครับ
อันนี้ของคนธรรมดาครับ มี มีสองอันเลยนะครับ
สามอันครับสามอัน
ก็ เออ ใช่ใช่ นี่หา หาของครับ เป็นหาของ ยังไม่ได้เข้าไปดู เออ เข้าไปดูสักอันแล้วกันครับ
ก็จะเป็นพวก ดินอะไรไปไปขายตรงช็อปครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีพวกเกียนทุบตรงนี้ไปหมดเลย
ครับก็
เดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึง
อันนี้ก็คือขุดแบบขุด ขุดเท่าไหร่ก็ได้ครับ เออ เยอะมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู โอเค ก็จะเห็นซากขุดนะครับ สำหรับคนที่มาขุดครับ
เออบอกไว้ด้วยครับ ห้ามขุดตรงนี้ครับเนี่ยครับตรงเนี้ย เพราะว่านี่มันเรียกเนี่ย
โอเคครับ นี่ก็จะมี
เนี่ยตรงเนี้ยครับคุณ
อันนี้
ผมแก้มาอยู่เนี่ย
โอเค มาขุดนะครับ
เดี๋ยวผมโปรเทคไว้ดีกว่า
นี่ครับก็จะเห็น เอ่อ ต้นไม้ ที่โดนตัดไปครับ ก็
ก็ขายตรงช็อปได้เลยนะครับ
ครับ ก็ไปสปาก่อน โอเค เมื่อกี้อยู่ตรงวาร์ป ครับ อันนี้ก็จะเป็น หาของ
อยู่ไหนน่ะ
อยู่ตรงวาร์ปครับ
อยู่ไหนเนี่ยครับ
อยู่ อยู่ตรงวาร์ป อันนี้ กิจ
ครับ
กิจกรรมหายใจใต้น้ำนะครับ ก็
ก็คือ ดำน้ำขึ้นไปครับให้ถึงด้านบนให้ได้นะครับกิจกรรมนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ อะไรวะ
พี พีหนึ่งต่อหนึ่งครับ
ใช่ครับ เป็นการ พี พี ครับ
ห้ามเอาของไปนะครับมันจะหายตอนแพ้ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ กิจกรรมได้ห้าพันนะ
กิจกรรมกระโดดครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า
ครับ
อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีคน
ครับ
เออ นี่มันสปาว ไม่เกี่ยว เรียบ
ผมทีพีคุณไปตรงจุดชนะเลยนะ
โอเคครับ
ก็ได้ให้รู้กันว่าจุดชนะจะอะไร
โอเคครับ
T E N E อ่ะครับ
นี่ ทดสอบความกล้านะครับ บางคนที่
คือด้านล่างจะมีลาวาอยู่นะครับ ให้คุณรีบลงไปแล้วก็รีบกดป้ายนะครับ
ใช่ครับ เป็นการทดสอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใครเอาไม้มาวางไว้ตรงนี้นะ
นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลองโดดกันไปนะ
กระโดดลงมาแล้วครับ
ปึ๊บ
กระโดดลงมาเลยครับ
อ่ะ อ่า เป็นไงครับ
นี่ครับ
อื้อหือ
อ้าวคุณหายไปไหนอะ
ไปไปสปาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรง เอ่อ แอดมินครับ
แอดมินนี่ตรงนี้ครับ
ก็จะมีบอกว่า อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ก็นี่เป็น
ใครเอาปักป้ายวะ
id line ของแอดมินครับ ก็อยากติดต่อคนไหน
คุณขึ้นมาก็ได้ก็ได้มองเห็น
อะไรนะ
ขึ้นมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็น
อ๋อ มีทั้งขึ้นอยู่นี่หว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น id line ของ ของแอดนะครับ ก็
นี่เจ้าของเซิร์ฟครับ ชื่อไปเจ้าของเซิร์ฟ
โอเคครับ
ก็นี่ชื่อผม
อยากติดต่อคนไหนก็เชิญเลยครับ ก็มีหลายคนครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ โคโอเวอร์ยังไม่มีนะครับ ก็แอดมิน
ซีโอยังไม่มีนะครับ
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ แอดมินก็เยอะดี
นะครับ
แล้วก็ วี ไอ พี บวกยังไม่มี
ส่วนใหญ่ เขามีมีเงินไงครับเลยเติมบ่อย
ก็ วี ไอ พี บวกก็ยังไม่มีนะครับ ยังก็มีอยู่คนหนึ่ง
มีมีคนนะครับ
เออ คนนี้เขาเก่งมากครับ โอเคครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้คลิปนะครับ
ครับ
แล้วใครที่อยากเล่นก็เข้ามาได้ครับ ก็มี
ครับ
สปาวก็ดียอดเยี่ยมครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ครับ บ๊ายบาย